สวัสดีครับ ผมประกันชัยกรัตครับนักวิชาการสาธารณสุขนะครับชำนาญการงานสื่อสาร และประชาสัมพันธ์นะครับของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬนะครับกลุ่มงาน ภารกิจสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสาธารณสุขครับก็เราพูดถึงเรื่องของสื่ออัศวินหลายท่านสงสัยนะครับแต่ละอำเภอสงสัยและก็ไม่กล้าที่จะ ไม่คุ้นชินนะครับวันนี้ผมถือโอกาสในเวลา5นาทีต่อไปนี้ครับมาพูดถึงเรื่องสื่ออัศวินสุขภาพมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะ สร้างบุคคลต้นแบบขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อสารในเรื่องของพฤติกรรมก่อโรคในหมู่บ้านในชุมชนครับเพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารมาแก้ไขและก็วางแผนในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งรายบุคคลเองตัวเองนะฮะตนเองและก็ คนอื่นด้วยนะครับเพื่อให้พฤติกรรมนั้นสามารถที่จะ เรียกว่าเกิดกระแสในชุมชนนะครับร่วมกันสร้างร่วมกันเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับที่ผ่านมาเราทำกันรายบุคคลนะครับไปหาคุณหมอคุณหมอก็แนะนำนะครับบางทีเวลาก็น้อยนะครับในการแนะนำฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราอยู่ในชุมชนนะครับสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยกันนะครับเป็นหมู่บ้านที่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับในการที่ควบคุมหรือว่าดูแลให้คำแนะนำ ตักเตือนนะครับเป็นตนเตือนตนบ้างคนอื่นเตือนบ้างมันก็จะเกิดกระแสสังคมในการที่จะดูแลปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับเขาบอกว่าคนเหล่านั้นนะครับถ้าหากมีการ พฤติกรรมแสดงออกนะครับซ้ำๆๆๆถึง21วันนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นไป พฤติกรรมมันจะเปลี่ยนถาวรอันนี้จริงหรือไม่ครับท่านลองทำดูนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นปี2ปี3ปีนะครับเป็นเดือนบางคนบอกว่าอย่างน้อยต้อง3เดือนนะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมันอยู่ที่ใจครับอยู่ที่องค์กรอยู่ที่บริบท ของเราทุกคนในการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วสื่ออัศวินมันเกิดจะทำยังไง ถึงจะเป็นสื่ออัศวินครับ1ต้องมีสมาร์ทโฟนนะครับ2ต้องมีอีเมลและก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเข้าเป็นแอปพลิเคชันแล้วก็เป็นจิตอาสาด้วยนะครับในการที่จะรายงานพฤติกรรมก่อโรคในหมู่บ้านในชุมชนของท่าน เท่านี้ก็เป็นแล้วแล้วรหัสของสื่ออัศวินล่ะครับทำไมต้องมีรหัสเพราะว่ารหัสเนี่ยฮะมันจะเป็นการบ่งบอกถึงตัวตนของท่านโดยไม่ต้องแจ้งชื่อสกุลนะครับเจ้าที่หน่วยบริการก็สามารถที่จะ รับทราบนะครับว่าเป็นใครนะครับในการระบุพิกัดเท่านี้ เราก็รู้ว่าท่านคือ อัศวินในการรายงานครับ เพื่อที่จะใช้ในการวางแผนในแก้ไขปัญหาของงบประมาณจากท้องถิ่นได้ด้วยนะครับ ลองทำดูนะครับผมเชื่อว่าจะพลิกโอกาสให้เราก้าวสู่เป็นหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นหมู่บ้านจัดการเป็นหมู่บ้านบึงกาฬ 5D ในที่สุดครับ หวังเป็นเช่นนั้นครับขอบคุณครับ